ในหมู่บ้านหนึ่งท่ามกลางหุบเขาลึกลับ มีหญิงสาวชื่อว่าลินดาที่มีความงามเหนือใครในหมู่บ้าน แต่ลินดามีนิสัยหนึ่งที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต้องหัวเสีย นั่นคือความขี้เกียจ ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านหรืองานนา ลินดาไม่เคยยอมทำ ทุกครั้งที่มีใครมาขอให้เธอช่วยเหลือ เธอมักจะปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากเหนื่อยหรือทำลายความงามของตน พ่อแม่ของลินดาเป็นคนทำงานหนัก พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสอนให้ลูกสาวเข้าใจคุณค่าของการทำงาน แต่ลินดาไม่เคยเอาใจใส่ ความงามของเธอทำให้หนุ่มๆ ในหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านใหญ่ใกล้เคียงต่างก็ต้องการจะมาสู่ขอ แต่พวกเขาไม่เพียงแต่ต้องพบกับความขี้เกียจของเธอ แต่ยังต้องเผชิญกับการขัดแย้งกันเองเพื่อชิงความชอบของลินดา คืนหนึ่งหลังจากพ่อแม่ของเธอจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ลินดาต้องอยู่คนเดียวในบ้านที่ว่างเปล่า ความงดงามของเธอไม่สามารถช่วยเธอได้ในยามที่เธอต้องการอาหารหรือความอบอุ่น ลินดาเริ่มรู้สึกเหงาและคิดถึงความสัมพันธ์อันอบอุ่นที่เธอเคยมีกับพ่อแม่ เธอเริ่มตระหนักว่าความขี้เกียจของเธอได้นำพาเธอเข้าสู่ความโดดเดี่ยวนี้ เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง ลินดาตัดสินใจว่าเธอต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะความโดดเดี่ยวได้สอนให้เธอเข้าใจถึงคุณค่าของความสัมพันธ์และความเหนื่อยยากในการทำงาน เธอเริ่มออกจากบ้านและเข้าร่วมกับชาวบ้านในการทำงาน เธอได้เรียนรู้ที่จะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ทำงานที่เธอไม่เคยคิดว่าจะทำได้ ชาวบ้านที่เคยรังเกียจในตัวของลินดาต่างก็ประหลาดใจและค่อยๆ เริ่มยอมรับเธอใหม่ เมื่อเวลาผ่านไปลินดาไม่เพียงแต่กลายเป็นคนที่มีความสามารถและอุทิศตน แต่เธอยังพบว่าความงามแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ความดีงามภายใน ความขยันหมั่นเพียรและความมุ่งมั่นของเธอได้ทำให้เธอมีความสุขและเคารพในตัวเองมากขึ้น นิทานของลินดาไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ในการเป็นอิสระ แต่ยังเป็นข้อคิดเตือนใจว่าความงามภายนอกไม่สามารถนำพาความสุขและความพึงพอใจที่แท้จริงมาให้ได้